สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตแล้วก็วอร์มมือปืนให้ดูนะครับ มือปืนใหม่ๆนะครับ ที่ผมเอาขึ้นนะครับว่ากระบวนการทำงานของผมทำยังไงนะครับ วอร์มมือปืนยังไง เพื่อที่จะให้มันมีประสิทธิภาพ แล้วก็มันไปฟัก ลูกนกได้นะครับ ไว้ใจได้แล้วก็เอาไข่ไปให้มันทำได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจับมือปืนมาแล้วมาใส่แล้วเอาไข่ไปวางเลยนะครับ อันนั้นไม่ใช่นะครับ ผิดวิธีนะครับ เพราะว่ามันไม่เคยเป็นงานมานะครับ แต่วันนี้ ผมจะ ทำนะครับให้ดูนะครับ ถ้ามัน มีความรู้ก็เอาไปใช้นะครับ เอาไปทำดูนะครับ <coughs> ก็อันนี้เป็นไข่ นะครับ ไข่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือไข่ มือปืนนะครับ ที่ไม่มีเชื้อนะครับ ผมจะเอามาวอร์มนะครับ ผมจะเอามาวอร์มเพื่อที่จะให้มัน ทำนะครับ ถ้ามันทำก็คือว่าผ่าน แต่ถ้าไม่ทำก็คือ แยกออกจับคู่ใหม่นะครับนะ อันนี้คือกระบวนการของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มแรก อันไหนเนาะ เดี๋ยวเอาเอาไข่ไว้ก่อนนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวมันแตกนะครับ แตกก็คือเสียหายนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหญ้านะครับ ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่หญ้าสินะครับเขาเรียกใบสนนะครับ ใบสนผมจะใส่ในรังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับ อันนี้นะครับ ครับเห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือ ใบสนนะครับ เราจะมาใส่รังนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ ขยับมาก็ได้ครับ เฮ้ย อ่ะนะครับ อันนี้ไข่เอ่อ ไม่มีไข่นะครับ อันนี้ต่อไปนะครับ อีกรังหนึ่ง ครับ มาดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับ นี่นะครับ ผมก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ครับ ใส่ไว้อย่างนี้ นะครับ พอผมใส่ ใส่ใบสนไปแล้วนะครับ ผมก็เอาไข่ไปวางหนึ่งใบ นะครับ นะครับ วางสองใบเลย โอเคนะครับ อันนี้เราวางไปสองใบแล้ว นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็มาไล่ต่อนะครับ มาไล่ตัวนี้ต่อ นะครับ ใส่ไปแล้ว ใส่ไข่ สองใบ นะครับ ครับต่อไป เหมือนเดิมนะครับทำไปเรื่อย มานะครับมาดูฝั่งนี้เลย นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไข่สองใบ นี่นะครับใส่เหมือนเดิม นะครับ เราต้อง กากบาททิ้งนะ ว่าไม่มีเชื้อนะครับ ใส่ไว้ครับ อ่ะต่อมา เดี๋ยวเอาใบสนก่อน นะครับโอเคนะครับต่อมาครับ อ่านะครับ อันนี้ผมก็ใส่ นะครับใส่ไป ใส่ไปแล้วนะครับใบสนอันนี้ก็ใส่อีกรังหนึ่ง ใส่สองใบ กากบาททิ้ง เดี๋ยวดูก่อนไข่นี้เหมือนมีเชื้อ มันขุ่นๆนะครับ ขุ่นๆก็คือ นั่นไงนะครับว่าแล้วต้องมีเชื้อ นะครับมองเห็นไหมครับนี่นะครับ แต่เป็นมือปืนไม่เป็นไรให้มันทำงานไปเลย อันนี้ไข่เสีย โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของมันนะครับว่ามันจะทำยังไงนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า นกมันจะรักกันนะครับมันจะเข้าคู่มันจะทำได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ตอนนี้ทำแล้วนะครับอันนี้ให้ให้ไข่ไปแล้วนะครับให้ไข่ไปแล้วพร้อมที่จะทำนะครับเดี๋ยวมันมันจะขึ้นฟักเองนะครับโอเคนะครับประมาณนี้มีอะไรสงสัยคอมเมนต์มานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ